ครับ สวัสดีครับ พบกับผม Peter Durian Channel นะครับ วันนี้ ผมก็จะมารีวิว ต้นทุเรียนนะครับ ที่ผมสั่งซื้อจาก ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ทำ ช่อง YouTube เกี่ยวกับทุเรียนนะครับ ก็คือ ของพี่ตุ๊ภูริพัฒน์นะครับ ครับพอดีว่าวันนี้ก็กลับมาเย็นหน่อยนะครับ เพิ่งจะเลิกงาน นะครับ ที่ผมสั่งกับพี่เข้าไปก็คือต้น หนามดำหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็พี่เขาแถมต้น หมอนสีรุ้งมาให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งไปเอา พัสดุมาเมื่อสักพักนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่า ข้างในแพ็กเกจของพี่เขาเป็นยังไงนะครับอ่ะสักครู่ครับ โอ้โห นี่นะครับ นี่นะครับ แพ็คอย่างดีนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกให้ดูว่า มีอะไรบ้าง มีไม้ดามมาด้วยนะครับ ขาข้างเลยดีกว่า เดี๋ยว มีการรัดมาอย่างดีนะครับ อ๋อ นี่ครับ โอ้ เป็นแพ็กเกจที่ โอเคนะครับ อ่า นี่นะครับ ค่อยๆนะครับ โอ้รัดอย่างดีนะครับ หลายชั้นมากครับ ทุเรียนไม่ช้ำนะครับอย่างนี้ แต่ว่ามันจะช้ำเพราะผมเอง อ่าผ่าตรงไม้เลย ปลอดภัย นี่ครับผม ออกมาแล้วนะครับ ค่อยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ หนึ่งต้นครับ อันนี้ ก็มีใบ ยอดร่วงนิดหน่อย ผมน่าจะทำเองแหละ <laughs> นี่นะครับ อันนี้พี่เขาไม่ได้บอกนะ ต้นไหนพันธุ์อะไร อ้าว นี่ครับ อย่างนี้โอเคแน่นอน ครับผม เอพี่ตุ๊ครับ <laughs> อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ถ้าให้ผมเดานะ ต้นซ้ายมือเนี่ย หมอนสีรุ้งหรือเปล่า ส่วนขวามือนี่น่าจะเป็นหนามดำ ถ้าให้ผมเดานะ เพราะว่า ดูจากใบนะครับ ดูจากใบ อันนี้ผมเดาเองนะ เดี๋ยวพี่ตุ๊ ถ้าดูคลิปนี้ก็บอกผมหน่อยนะครับ เพราะพี่ไม่ได้เขียนบอกมาว่า อันไหนมันเป็น หมอนสีรุ้งกับหนามดำนะครับ ครับ ก็นี่นะครับ แพ็กเกจของพี่เขา คุ้มค่าครับ คุ้มราคามากเลย นะครับพี่ตุ๊ สองต้นนี้เดี๋ยวผมจะ เอามาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับ เพราะว่า ติดเรื่องของอย่างที่ทุกท่านทราบดีก็คือเรื่องของโรคระบาดเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า นะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว <laughs> ก็เลยเอาพอดีว่าคุยกับพี่เขาตอนแรกว่าอยากจะได้ อ่าอยากจะขอซื้อต้นถอน แต่พี่ของเขาพี่เขาก็บอกว่ามัน ยังไงอะมันไม่มีแล้วก็ การขนส่งมันน่าจะ ลำบากนะครับ ก็เลย พอดีเห็นวันนั้นที่พี่เขาทำแพ็กเกจแบบนี้แล้วก็ส่งให้กับ เพื่อนสมาชิกของเขาที่รู้จักกันก็เลยผมอยากได้ พันหนามดำนะครับ นี่ครับก็ได้ได้มาแล้ว อันนี้อันนี้น่าจะเป็นหนามดำเนาะขวามือ อันนี้น่าจะเป็นหมอนสีรุ้งอะ ผมเดานะ ดูจากใบเนี่ย <laughs> ก็ นี่นะครับมารีวิวให้ดูก็ ผมสั่งไปวันอาทิตย์นะครับพี่เขาส่งของให้วันจันทร์ ของวันจันทร์แล้วก็มาถึงที่นี่วันนี้นะครับวันพุธที่แปด เมษายนนะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ดู บนกล่องพี่เขาก็เขียนกำกับไว้ด้วยต้นไม้สด ด่วนค่ะ นะครับ ก็ส่งมาหาผมนะครับแล้วก็ อันนี้ อันไหนอีก อ่านี่ครับ มีการกำกับ นะครับว่า กรุณาวางในแนวนอน วางแนวนอนเท่านั้น เป็นต้นทุเรียน นะครับ ก็ดีครับสำหรับ พนักงานขนส่งเขาจะได้ทราบนะครับ นี่นะครับ สภาพต้นสวยสดงดงามมากครับผม นี่ครับ ก็ขอบคุณพี่มากนะครับพี่ตุ๊ที่ คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ ยังไงอะแบบ เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากครับ นะครับไม่ได้มาอวยไม่ได้มาอะไรแต่ว่า หลายๆท่านก็คงจะทราบนะครับว่าพี่แกเป็นคนที่มี อุปนิสัยที่ ที่ดีครับให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องทุเรียน ดีมากแล้วก็ ไม่หวงวิชาเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยว อ่าต่อจากต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะ จะไม่ได้เปิดไอ้ถุงข้างด้านล่างให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะค่อนข้างจะลำบากแล้วเดี๋ยวมันจะช้าไป ก็ฝาก ฝากกันไว้นะครับ เกี่ยวกับ ทุเรียนของพี่เขา สองต้นนี้นะครับ อันนี้พี่เขา คิดราคาผม ต้นนี้น่าจะหกสิบบาท อันนี้พี่เขาให้ฟรี รวมทั้งค่าส่งแล้วทั้งหมดสองร้อยสิบบาท ได้ทุเรียนมาสองต้น คุ้มครับสำหรับผม คุ้มครับ ครับก็เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสได้กลับบ้านนะครับ ก็จะไป อัปเดตทุเรียน ที่เพาะไว้ที่บ้าน แล้วก็ที่ปลูกไว้นะครับ ให้ดูกัน ตอนนี้ก็ยัง ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านนะครับก็เทศกาลสงกรานต์ก็ไม่ได้กลับ เนื่องจากติด เรื่อง เกี่ยวกับโรคภัยโควิดนี่นะครับ ก็ยังไงฝาก เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากให้ทุกท่านดูแลตัวเองนะครับ เราคนไทยต้องผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน ผ่านโควิด สิบเก้า นี้ให้ได้นะครับ ผมเองก็อยากกลับบ้านนะ แต่ว่ามันยังกลับไม่ได้ แต่ก็คุยกับ ภรรยาและลูกอยู่ทุกๆวันนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ชอบในเรื่องทุเรียนนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง แนวทางนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ